ข้อมูลอ้างอิงกำหนดปุ่มลัด ปุ่มลัดคือปุ่มที่ใช้ในการขายระบบหน้าร้าน แนะนำให้ใช้กับสินค้าที่มีการขายบ่อยๆ ครั้งนะคะ ในหน้าต่างนี้จะมีการกำหนดปุ่ม อย่างเช่นปุ่มที่ 1 มีการกำหนดอยู่แล้ว แต่เราต้องการจะเปลี่ยนไม่ใช้สินค้าตัวนี้ เราก็กำหนดให้เป็นว่าง แล้วบันทึก ปุ่มนี้ก็พร้อมที่จะให้เราใช้งานได้นะคะ เราลองมาสร้างปุ่มใหม่ให้ปุ่มที่ 1 ดู แล้วก็ต้องกำหนดสินค้าให้ปุ่ม แล้วเราก็ใส่ชื่อให้ปุ่มนะคะเราใส่ชื่อตามที่เราต้องการได้เลย แล้วก็เลือกสินค้าให้ปุ่ม เราเลือกดูนะคะ เราเตรียมสินค้าตัวนี้ไว้ให้ปุ่ม เราก็เลือกมาแล้วเราก็บันทึก ก็จะปรากฏรหัสสินค้ากับปรากฏชื่อของสินค้า ส่วนรูปภาพเนี่ย ปุ่มที่ 1 เขาก็จะเตรียมรหัส คือรูปภาพคือ 001.jpg เราต้องสร้างภาพที่มีชื่อนี้ แล้วเก็บไว้ในโฟลเดอร์ของ Pick Button นะคะ ที่อยู่ในโฟลเดอร์ของโปรแกรม minimart 0 เห็นไหมคะ Pick Button ก็จะเป็นคลิกเข้าไปดู อันนี้โปรแกรมเขาเตรียมภาพไว้ให้ ซึ่งคุณสามารถเปลี่ยนแปลงได้ พอเปลี่ยนแล้ว คุณต้องให้ภาพชื่อเอามาใส่ในชื่อเดียวกันนี้นะคะ อย่างสร้างภาพชื่อ 001 ก็คือจะอยู่ที่ปุ่มที่ 1 002 ก็คืออยู่ที่ปุ่มที่ 2 นะคะ สร้างแล้วก็เก็บไว้ในนี้เป็นที่เรียบร้อย เราก็จะสามารถใช้งานปุ่มลัดกำหนดปุ่มสินค้าในระบบหน้าร้านได้เลยค่ะ ก็จะสะดวกในการขายนะคะ